อ่าสุขเสมอมันเสมอเครือเก่าครับ มื้อนี้ช่องคนบ่มีเวียกกะ ล้อเล่นน้ำบ้านนะครับบ่ได้ไปไสครับ อากาศมันครึ้มดี แวะเวียนมาครับอ้อมบ้านมาทางอัน ทางไป หน้าเตียงไปเลยครับข้างวัดโพธาราม เอามาเห็นเฮือนนั่น พ่อใหญ่จันทรพ่อใหญ่เลิอครับ โอ้ยืนค้ำเสาอยู่เอาพ่อใหญ่เลิอสวัสดีครับ
ว่าดีว่าดี
อันตอนนี้เฮ็ดหยังล่ะครับเดี๋ยวนี้
เฮ็ดบ้านนี่นะ
โอ้ต่อเติมบ้านเนาะ
ต่อเติม
อันต่อเติมแล้วนี่โอ้โอ้หลายห้องนี่นี่ครับมีเจ้าห้องเหรอ
สี่
สามสี่ห้องสี่ห้อง
โอ้สี่ห้องเนาะ เออ อัน ก็ได้ลูกหลานนะเป็นสร้างครับ อันสร้างไส้สร้างไส้ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เออมาเฮ็ดบ้านให้พ่อเนาะ
ครับ
อีกสร้างคนหนึงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยมันหนาเหมือนจะหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวรายงานตัวเนี่ย เดี๋ยวให้ผมออกข้างนอกกัน มัน เอาทางนี้มันแจ้งเอา ที่ประจันเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ เออ เอาเอา มาเฮ็ดบ้าน
เฮ็ดเฮียนให้ ไม่ใช่เลยนี่ละ
ว่า เอ๊ะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสิมีจุดประสงค์อยู่เนาะ หลังไงเขาอยู่อยู่ไหม เป็นไงเด้อ เฮ็ดเฮือนแล้วสิเฮ็ดหยังต่อบัดนี้ ยินข่าวว่าเป็นโสดนะ โอ้ย เพิ่นใส่คิดในใจอยู่ได้นี่ว่าเฮ็ดหยังก็ได้ เออ ดีแล้วได้ลูกหลานมาเฮ็ดครับสร้างลูกหลานเป็นสร้างครับ มี เฮ็ดโครงเหล็กน้ำครับ โครงเหล็กน้ำแล้วก็มีอัน
ห้องเล็ก ห้องแอร์สองห้อง
โอ้ติดห้องแอร์น้ำบ่
อาจารย์ เฮ็ดเฮ็ดให้เฮ็ดทางเขาบ้านไหมเฮ็ดทางเขาไหม
โอ้ยทางเขาไม่น้ำมานี่ เห็นตอนนี้กำลังขนปูนขนทรายมา
เดี๋ยวรถแล่นเขาได้
ครับเออโอ้ดีดีดี โอ้สุดยอดเลยครับ นี่ละอาศัยลูกหลานนั่นยังเลยเนาะ อืมเพิ่นกำลัง บริการจาก เพิ่นขนอุปกรณ์มาให้แล้วครับ บ่บ่เฮ็ดหมองสารของเขาบ่เนาะ เออ สิตั้งเป็นชมรมเด้นี่ ชมรมจักสานกระติบข้าว มีพ่อใหญ่เลอก็มีพ่อใหญ่เอ็ด นะครับ โอ้เขาท่าเขาท่าครับ นี่ครับ สามห้องสามสี่ห้องครับต่อไป โอ้มือนี่อากาศดีเนาะครึ้มดี มีเหล็กมีปูนครับต่อเติม ออกทั้งข้างครับ เออโอ้ครับครับครับ เบิ่งบรรยากาศได้ครับเด้อ นี่แหละ ลูกหลานมันเฮาก็เป็นสร้างอยู่ครับหลายครับเออ ราคากับ โอ้ยเป็นกันเองเลยครับอ่า นี่นะครับ งามครับ คู่มือนี่ง่ายครับสร้างปุ๊บกับมาปรับโหลด อุปกรณ์ก่อสร้าง บ่ว่าอิฐบ่ว่าหินบ่ว่าทรายครับเหล็ก นั่นครับมีอุปกรณ์ครบครับมีลังลานนำเครื่องมือตัดเหล็กเชื่อมก็มีครบเบิดครับ อ่า แนวสมปูนสมหยังก็มีคัก โอ้สุดยอดสุดยอด สิ่งที่ดีครับเด้อซอยกันครับ นี่ล่ะบ้านเฮา เป็นสร้างเป็นหยังก็ซอยกันครับ ซอยพอซอยแม่ดูแลซอยกัน เปิงแย่งแบ่งปันครับอ่า ซอยกันครับ อันนอกจากมีสร้างแล้วก็ยังมี ฝ่ายเทคนิคฝ่ายควบคุมด้วยครับ อ่า ฝ่ายควบคุมเพิ่นก็มาอยู่ครับ ว่าไงพันบุญ สวัสดีครับพันบุญ
ครับผม
นี่ฝ่ายควบคุมด้วยครับนี่
ฝ่ายควบคุมวิศวกร
วิศวกรนะครับสีน้ำ อันไหนบกพร่องก็ถามเพิ่นครับ
เออ
เออ
ถามเดี๋ยวว่าติดต่อห้องแอร์ให้เพิ่นก่อนว่า
เออ โอ้ สิใส่แอร์จัก unit ก็ได้แม่นบ่
เออใส่แอร์
อืม นี่แหละครับ
ต่อห้องแอร์
ครับครับครับ โอ้กว้างขวางนะเนาะทำให้กว้างขึ้นเนาะ เดี๋ยวจะเลิก ต้มไก่สู้ลูกหลานกันเด้อ ครับ
ห้องแอร์
เดี๋ยวสิมาซีมน้ำครับ อ่าติดตามช่องคนมุ้ยเวียกนะครับมือนี้ได้มาเยี่ยมยามในการก่อสร้างครับ เนาะใส่เนาะ เออหาจังไดครับ เฮ็ดให้พ่อคักๆเด้อ
ครับครับ
อ่าอาช่วงนี้กับ คนมุ้ยเวียกกดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับสร้างไส้ครับ ฝีมือดีครับติดต่อได้ครับ ทางไส้มีเบอร์โทรอยู่บ่ไส้
เบอร์โทร เบอร์โทร
อืม เบอร์โทรสร้างนี่ล่ะ
โอ้ยเบอร์อะไรเนาะลืมเบอร์อาจารย์
เออ
ลืมมันลืมครับ
เออเดี๋ยวจะขึ้นให้จะขึ้นให้ในจอข้างล่างเด้อ อ้าวช่วงนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ ครับผม